สวัสดีครับ ผมอาร์ตครับ เจ้าของเพจ Americano Moto ครับ วันนี้อยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังกันว่าผมเนี่ยได้ใช้ AI เข้ามามีส่วนช่วยให้ผมสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ สร้างรูปภาพ แล้วก็คิดแคปชั่นอะไรต่างๆนานา คือมีไอเดียในการสร้างคอนเทนต์ให้กับเพจผมได้อย่างไรบ้างนะฮะสำหรับเพจ Americano Moto เนี่ยทั้งใน Facebook แล้วก็ใน Instagram เนี่ยผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เกี่ยวกับร้านกาแฟสวยๆนะฮะร้านกาแฟอร่อยๆ แล้วก็การเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson ของผมเองนะฮะก็เลยอยากจะพาทุกๆคนมาดูกันว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยผมได้ใช้ AI จาก Copilot นี้เนี่ยในการที่จะช่วยสร้างคอนเทนต์ของผมได้อย่างไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วการสร้างคอนเทนต์ในเพจของผมเนี่ยหลักๆเลยก็คือว่าผมใช้ Copilot ที่จะเข้ามาช่วยให้ผมหาข้อมูลหลักๆเลยก็คือหาข้อมูลก่อนว่าประวัติที่มาที่ไปสถานที่ที่เรากำลังจะไปนี่เนี่ยมีประวัติที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง เราก็จะได้เอาเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเข้ามาช่วยประกอบในการทำคอนเทนต์มาทำแคปชั่นของเรา อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าช่วยค้นหาสถานที่สวยๆ หรือจังหวัดที่เรากำลังจะไปนี่เนี่ยมีอะไรที่เป็นไฮไลท์หรือมีอะไรที่เป็นร้านอาหารที่น่าสนใจ รวมไปถึงวัดที่ น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในกรณีหนึ่งก็แล้วกันนะผมเพิ่งไปที่จังหวัดแพร่มา ซึ่งจังหวัดแพร่กับจังหวัดน่านเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ติดต่อกัน เราเดินทางไปน่าน แล้วก็มาระหว่างที่เดินทางเข้ามาจังหวัดแพร่เนี่ยผมก็ได้แวะวัดวัดหนึ่งครับ ชื่อวัดบ้านกง คือในวัดบ้านกงนี้เนี่ยเป็นวัดที่เราเองเราไม่เคยไปมาก่อน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าประวัติที่มาที่ไปของวัดนี้เนี่ยเป็นอย่างไร ผมก็เลยกลับมาถ่ายภาพกลับมา แล้วก็พยายามที่จะหาประวัติหาคอนเทนต์เพื่อที่จะเข้ามาเป็นส่วนประกอบ ในโพสต์ของในเพจของเรานั่นเองนะฮะผมก็เริ่มจากนี่นะครับ เราเข้าไปที่หน้าจอ Copilot แบบนี้เนาะแล้วก็ถามมันว่า เอ วัด บ้านกง ที่จังหวัด สมมติจังหวัดผมคิดว่าจังหวัดแพร่นะฮะผมก็ใส่เข้าไปแล้วว่าวัดบ้านกงจังหวัดแพร่คืออะไร นี่คือถาม Copilot ไป Copilot มันก็ไปหาข้อมูลอะไรเงี้ยมาให้ผมนะครับ แล้วก็บอกเลยอธิบายบอกเลยว่า วัดบ้านกงหรือวัดศรีมงคลนะตั้งอยู่ในจังหวัดแพร่ วัดนี้มีความสำคัญมีนั่นมีนั่นมีนี่เป็นเรื่องของการสักการะหลวงปู่กงเขาก็เล่าถึงประวัติด้วยว่าที่วัดนี้เนี่ย มีใครอะไรยังไงเป็นใครเป็น จิตรกร พูดถึงว่ามีพิพิธภัณฑ์ธรรมรังสีด้วยตามหน้าจอที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เลยฮะนี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้มาจาก Copilot สดๆเลยนะ เสร็จแล้วปุ๊บถ้าผมอยากที่จะเข้าไปหาเพิ่มเติมล่ะ สมมุติว่าในข้อมูลของวัดบ้านกงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว คนเขาเข้ามาสักการะหรือขอพรอะไรนะผมถามเข้าไปอย่างนี้แล้วกัน คนส่วนใหญ่เข้ามาสักการะและขอพรเรื่องอะไรอ่ะ ลองดูนะครับว่า Copilot จะตอบ มาหาให้ผมว่าอย่างไรบ้างเฮ้ยคนส่วนใหญ่ในจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ มักจะขอพรเรื่องการงานการเงินความรักและโชคลาภอันนี้ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าเป็นวัดที่คนเนี่ยให้ความรู้จักในเรื่องของการมาไหว้แล้วก็ทำบุญเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลกับชีวิต แล้วก็บอกด้วยนะว่า อะไรล่ะ บอกที่มาที่ไปด้วยว่า ข้อมูลที่เขาหามาให้นี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่มาจากเว็บไซต์อันไหนนะเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูนะ พอกดลิงก์ที่เขาหามาให้อ๋อเป็นเว็บไซต์ของวงในครับ เพจสายเพจที่วงในที่ตั้งหัวข้อก็คือตั้งหัวข้อมาว่า 20 ที่ขอพรชื่อดังสายบุญสายมูห้ามพลาดวัดไหนขออะไรเด็ดอันนี้ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ Copilot สามารถช่วยให้ผมได้หนึ่งคืออย่างน้อยเนี่ยมีประวัติของวัดนี้แล้วนะฮะเพื่อที่จะเอาไปสร้างเป็นแคปชั่นหรือเป็นโพสต์ของผมในเพจของผมอีกทีเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนได้เข้าไปดูนะครับว่า ตัวแคปชั่นที่สร้างออกมาได้สำเร็จไปแล้วเนี่ยคือหน้าตามันเป็นยังไงเนาะ สำหรับในเพจของ Americano Moto นะครับเข้าไปได้เลยนะฮะใน Facebook แล้วก็ใน Instagram ครับก็จะเจอข้อมูลของวัดนี้อยู่เดี๋ยวผมจะเขียนสดๆเลยนะ ผมก็จะเขียนว่าประมาณว่า ถ้าเราไปจังหวัดแพร่อย่าลืม แวะสักการะแวะสักการะอะไรดีฮะวัดเก่าแก่ที่ได้รับพระราชทาน ตามข้อมูลที่เราได้จาก Copilot เลยเนาะ ไหว้ขอพรชมวิวสวยๆทุ่งนาและทิวเขา และอื่นๆนะเดี๋ยวผมจะเขียนสดๆนี้เลยแล้วก็โพสต์ลงไปเดี๋ยวนี้เลยครับเพราะฉะนั้นคนที่ ได้ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็เข้าไปที่เพจแล้วก็จะเห็นคอนเทนต์นี้ที่เป็นวัดศรีมงคลหรือวัดบ้านกงนี้เนี่ยอยู่ในเพจแล้วเรียบร้อยนะฮะเป็นคอนเทนต์ที่ช่วยสร้างจาก Copilot นั่นเองครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้เห็นรูปที่เพื่อนส่งมาให้เป็นเจดีย์วัดสูงๆเลยแต่ไม่ได้เป็นเจดีย์เหมือนที่เราเคยเห็นทั่วไปนะฮะผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะที่นี่เนี่ยถ้าเกิดเราอยากที่จะไปถ่ายรูปหรือว่าจะไปนมัสการสักการะที่วัดที่เจดีย์แห่งนี้เนี่ยนะฮะเราต้องไปที่ไหนในประเทศไทยเนาะผมก็เลยใช้ Copilot ครับในการที่จะช่วยให้ผมหาว่าวัดที่นี่เนี่ยคือที่ไหนนะฮะวิธีการก็คือผมไปที่ Copilot แล้วก็สร้างตัวใส่คอนเทนต์ใส่รูปที่เราได้เซฟลงมาจากที่เพื่อนส่งมาให้เนี่ยนะครับ ผมก็เซฟเข้าไปปึ๊บแล้วก็ถามมันเลยครับว่าที่นี่คือวัดอะไร Enter ลองดูซิว่า Copilot จะบอกผมไหมว่าที่นี่คือวัดอะไร นี่คือเจดีย์ที่สูงๆที่เพื่อนส่งมาให้ส่งมาแล้ว Copilot ตอบว่าที่นี่คือวัดถ้ำเสือ Tiger Cave Temple ในจังหวัดกาญจนบุรีประเทศไทย จากข้อมูลภาพที่ผมส่งมาให้นะได้ข้อมูลมาแล้วว่านี่คือวัดถ้ำเสือจังหวัดกาญจนบุรี สิ่งที่ผมทำต่อก็คือว่าผมลอง search เข้าไปในแผนที่เลยครับ ผมเข้าไปดูในแผนที่ว่า วัดถ้ำเสืออยู่ที่ไหนของกาญจนบุรี และหน้าตาของวัดถ้ำเสือนั้นตรงกับวัดที่ผมต้องการจะไปหรือเปล่า หรือว่าตรงกับสิ่งที่ Copilot มันบอกหรือเปล่านะครับ search นะฮะวัดถ้ำเสือ กาญจนบุรี กาญจนบุรี นี่ครับเจอแล้วปึ้ง จากในแผนที่ผมก็ลองดูว่าโอเคอยู่ที่กาญจนบุรีถูกต้องนะครับ แล้วก็ดูในภาพที่อยู่ในแผนที่เนี่ย ก็ใช่นี่ไงมีเจดีย์มี รูปร่างเจดีย์แบบเดียวกันที่เราได้รูปส่งมาจากเพื่อนเลยครับ โอเค แสดงว่าผมเจอแล้วว่าวัดนี้อยู่ที่กาญจนบุรีครับ ผมสามารถที่จะวางแผนไปกาญจนบุรี เพื่อที่จะถ่ายรูปที่วัดนี้ได้เลยด้วย อีกนิดนึงก็คือว่าผมอยากรู้ว่ามีร้านกาแฟ อะไรอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นไหมที่น่าสนใจ ผมก็งั้นเราก็ถาม Copilot เลยก็แล้วกันนะครับ มีร้านกาแฟ อร่อยๆใกล้ๆวัดถ้ำเสือ จังหวัด กาญจนบุรี แนะนำไหม ให้ Copilot เขาแนะนำครับ สิ่งที่ Copilot ตอบกลับมาก็คือว่า อุ้ยมีด้วยครับ มีฮะ ชื่อราวิริวาคาเฟ่ มี Mulberry Mellow นะครับ มีเดอะคีรี น่าสนใจ นี่คือข้อมูลที่ผมได้จาก Copilot มา แล้วผมก็จดเลยครับ ผมจดเลยครับว่านี่คือ 3 คาเฟ่ที่เราอยากไปแล้วลองปักหมุดดูแผนที่แล้วก็เดินทางไป กลับมาได้รูปสวยๆกลับมาก็เดี๋ยวให้ Copilot มันก็ช่วยคิดแคปชั่นให้เหมือนเดิมครับ หาประวัติวัดถ้ำเสือให้หน่อย ช่วยคิดแคปชั่น ช่วยคิดอะไรต่างๆนานาที่เป็นคอนเทนต์ที่ผมสามารถที่จะลงในโซเชียลมีเดียในเพจของผมได้ นี่ก็คือ วิธีการที่ทำให้ผมสามารถที่จะได้คอนเทนต์มาแบบรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปค้นหาอะไรมากมายครับ ให้ Copilot เป็นตัวช่วยในการที่จะแนะนำคอนเทนต์แนะนำเนื้อหาให้กับเราในฐานะที่เราเป็น Influencers สายท่องเที่ยวนั่นเองครับ